สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เอา feedback รักสุดใจยัยตัวแสบก่อนแล้วกันเนาะกำลัง on air กันอยู่ตอนนี้เป็นไงบ้าง
อ๋ อ ก็รักสุดใจตัวแสบ feedback ก็ดีมากค่ะ หนูรู้สึกว่าดีใจที่แบบว่าอ่ะเรตติ้งออกมาดี แล้วก็อ่านคอมเมนต์จากแฟนๆอย่างเงี้ยก็ทุกคนดูชื่นชอบรักในตัวละครเราสองคน แล้วก็รักในละครเรื่องรักสุดใจว่าเนื้อเรื่องเข้มข้นสนุกสนานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ดีใจค่ะดีใจรู้สึกว่าเป็น feedback ที่ดีมาก
มีเขาจิ้นกันไหมลูก
ก็มี
เออ
ก็มีจิกหมอนกันอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแบบช่วงแรกๆเขาจะบอกว่าแบบเออแบบว่าต้องซับน้ำตาทิชชู่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าช่วงหลังๆก็จะเป็นเริ่มการจิกหมอนกันแล้วค่ะแล้วก็จะมีความ comedy อะไรอย่างเงี้ยแฟนๆชอบดีใจค่ะ
เป็นแล้วเป็นเราเป็นยังไงพอได้เล่นเรื่องนี้เราเองสนุกยังไงชอบยังไงบ้าง
อ่าจริงๆอ่ะบอกเลยว่าช่วงแรกยากมากเพราะว่ามันค่อนข้าง ไกลจาก character พีมากตัวจริงของพีแต่ว่าพี่อูก็คือทั้งพี่อูแล้วก็ผู้กำกับพี่หนุ่มเนี่ยขัดเกลาที่สุดกว่าจะผ่านไปได้แต่ละฉากคือยากมากๆแต่ว่าพอผลงานออกมาแล้วก็เป็นที่พึงพอใจค่ะใช่
กายกังวลเลยไหมเพราะว่าเหมือนเป็นนางเอกเต็มตัวใช่ไหมเรื่องนี้
ใช่จริงๆหนูแบบหนูตื่นเต้นมากแล้วหนูกดดันมากอันเนี้ยคือเป็นเรื่องแรกที่หนูรู้สึกว่าแบบพอละคร on อะเราคือโชคดีที่หนูถ่ายหลายเรื่องจบแล้วก็กลายเป็นว่าพอละคร on ปุ๊บหนูมานั่งรอหน้าจอแล้วก็เปิดช่องสามเลยค่ะช่องสามกด33ไปเลยก็คือแบบนั่งดูแบบนั่งดูตัวเองเพราะว่ามันเป็นเรื่องแรกที่เราได้เล่นเต็มตัวเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจแล้วพอดูออกมาก็แบบโอเค คุ้มคุ้มที่ได้เล่นเรื่องนี้แล้วก็ดีใจที่ได้เล่นเรื่องนี้ค่ะบทน่ารักมาก
เออให้คะแนนตัวเองหน่อยพอได้ดูตัวเองบนหน้าจอแล้วเป็นยังไงรีวิวหน่อย
เต็มสิบหรออ่ะสมมติว่าถ้าเต็มสิบอ่ะหนูให้ตัวเองสัก7-8ละกันคือหนูว่าหนูก็มองว่าตัวเนี้ยน่ารักแล้วแต่หนูรู้สึกว่าแบบอยากทำให้มันน่ารักได้มากกว่านี้อยากให้แฟนๆแบบฟินกว่านี้แล้วก็แบบเขินกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเรามีไปอ่าน feedback ไหมแฟนๆอะไรอย่างเงี้ยเขาว่ายังไงบ้างสำหรับแบบของเราอะไรอย่างเงี้ย
อ่านอ่านค่ะ ก็ เท่าที่อ่านก็คือดีหมดเลยนะทุกคนแบบว่าชมว่าสวยขึ้นน่ารักขึ้นเหมือนพัฒนาการแสดงดีขึ้นแล้วก็ในเรื่องคือที่สวยนี่คือไม่ใช่ใบหน้าสวยนะคะคือความสวยของแก้วคือสวยมากเพราะผู้ชายสองคนมาจีบรุมจีบกัน แย่งกันไปส่งที่ทำงานหรือว่าฟาดฟันกันต่อหน้าเราจะจีบกันจะจีบเราต่อหน้ากันอะไรเงี้ยก็แบบอ๋อดีค่ะ
ถือว่าเป็นการออกสตาร์ทในบทนางเอกเต็มตัวที่แบบเลิศจ ไงวะตีนะ
หนูว่าดีเลย เอาจริงๆต้องขอบคุณเบื้องหลังขอบคุณผู้จัดขอบคุณผู้กำกับพี่อูพี่หนุ่มมากๆที่เขาเหมือนรังสรรค์งานหรือว่าสร้างผลงานหรือว่าสร้างตัวละครหนูออกมาให้แฟนๆได้เห็นแล้วแฟนๆชอบกันขนาดนี้มันเหมือนแบบหนูว่าหนูดีใจที่หนูได้มาเล่นเรื่องนี้เพราะมันเป็นการเปิดตัวที่ดีมากๆเลยค่ะแล้วก็เรียกว่าคนก็จะได้เห็นพัฒนาการแสดงของหนูที่แบบเปลี่ยนไปเลยอ่ะอืม
อ่ะแล้วพอมาถึงเรื่องนี้แสนรัก
อือหือ
เรื่องนี้เป็นไงต่างเลยไหมเราจะพลิกอะไรยังไงคะเรื่องนี้
จริงๆอ่ะมีความแสบเหมือนกันแต่หนูว่า character ก็ต่างกันเหมือนกันด้วยความที่อย่างตัวละครแก้วเนี่ยปากแสบแล้วก็สู้ชีวิตนิดนึงแต่ว่าอย่างราณีเนี่ยบทในเรื่องแสนรักอะค่ะก็คือเขาเป็นลูกคนมีฐานะอยู่แล้วแล้วก็ขี่ม้ามีความ smart แล้วก็เรียกว่าอะไรอะ คุณป้าพิสมัยก็คือแบบ ดุนิดนึงก็คือเป็นเด็กที่มีความอยู่ในกรอบหน่อยแต่ว่า แต่มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีจุดยืนของตัวเองแล้วก็มีความจริงใจกับความรู้สึกคือก็ไม่ยอมคนเหมือนกันแต่ว่าเรียกว่าอะไรแล้วก็อ่อนน้อมถ่อมตนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ขี่ม้าด้วยมันก็จะมีความ smart ขึ้นมีเหมือนมีความเป็นผู้หญิงที่มีความสามารถขึ้นเก่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะได้เห็นหนูในนอกจากมุมน่ารักสดใสในช่วงต้นเรื่องแล้วเนี่ยหนูคาดตอนนี้หนูยังอ่านได้บทมาประมาณ6ตอนเท่าที่อ่านก็คือยังเป็นความน่ารักสดใสอยู่แต่เหมือนพอไปปลายแล้วเนี่ยมันเริ่มจะมีดราม่าเข้ามาแล้วแล้วก็เริ่มมีความเข้มข้นเข้ามาแล้วก็เลยรู้สึกว่าหลังจากเนี้ยคนดูน่าจะได้เห็นการ part ดราม่าของหนูมากขึ้นค่ะ
เอาไปดูเรื่องนี้อะไร
ค่ะ
แต่ใดๆเหมือนชอบได้รับบทความแบบว่ามีความเป็นตัวแสบความขบถนิดๆหน่อยๆอย่างนี้เหมือนกันนะใช่ไหม
ใช่คือ อาจจะแววตาหรือหน้าหนูหรือบุคลิกหนู <laughs> อาจจะแบบอาจจะดูแสบนิดนึงวะคะก็เลยส่วนใหญ่เลยมักเลยได้บทแบบนี้แต่ว่าก็ดีใจเพราะรู้สึกว่าการรับบทอย่างเงี้ยมันก็สนุกแล้วก็น่ารักดีค่ะมันซ่าดีมันแสบมันแสบเออ
คล้ายคลึงเราไหมอย่างเงี้ยมันคล้ายคลึงเราไหม
หนูว่ามันมี จุดร่วมกันเล็กน้อยด้วยความที่เป็นคนสดใสอารมณ์ดีแล้วก็เคลื่อนไหวเขาเรียกว่าอะไรกระฉับกระเฉงนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าใน character บางอย่างเนี้ยก็ต้องมาปรับจูนอีกทีนึงเพราะว่ามันก็ไม่ได้เหมือนเราขนาดนั้นไม่ว่าจะการขี่ม้าหรือว่าการพูดจาหรือว่าการสู้คนเพราะว่าตัวจริงหนูอาจจะแบบไม่กล้าแบบฝีปากกับคนอะไรขนาดนั้นแต่ว่า ในบทราณีอย่างเงี้ยคือสู้คนกล้าด่านักเลงกล้าอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ยอมนะแล้วเขาก็แบบไม่ยอมเหมือนแบบสมมติผู้ชายเข้ามาจีบเราอย่างเงี้ยเขินใช่ไหมคะแต่ความเขินนะก็คือโต้ตอบไปเหมือนกันนะก็คือเล่นด้วยเหมือนกันเอาสู้เขาไม่ยอมกันหนูก็เลยรู้สึกว่าอ่ะมันเป็นความน่ารักของตัวละครราณีแต่ว่ามันมีจุดร่วมของความสดใสความร่าเริงของหนูเข้าไปอยู่ค่ะ
แล้วอย่างพวกขี่ม้าต้อง ไปเรียนไหมหรือว่าสอบอะไรยังไงไหม
โอ้ต้องเรียนค่ะ <laughs> เพราะว่าหนูขี่ไม่เป็นเลยแต่ว่ายังไม่รู้ว่าเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เห็นอาปิ่นบอกว่าเดี๋ยวต้องไปเรียนอยู่แล้ว
มีความกลัวไหมในการขี่ม้าอะไรเงี้ยแบบความที่เขาเป็นสัตว์ใหญ่อะไรอย่างเงี้ย
ถามว่ากลัวไหม ณตอนเนี้ย
อืม
ตอบได้ว่ายังไม่กลัว <laughs> เพราะยังไม่เจอของจริงแต่คิดว่าถ้าไปเจอก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะรู้สึกยังไงแต่ถ้าถามตอนเนี้ยหนูอะเป็นคนชอบกิจกรรมอะไรอย่างนี้ก็รู้สึกว่าอยากลองทำอยากขี่คือก่อนมาเล่นเรื่องเนี้ยค่ะหนูเห็นละครที่เขาขี่ม้ากันอย่างเงี้ยหนูก็มีความรู้สึกว่าแบบเออแบบอยากไปเรียนขี่ม้าบ้างจังแบบน่าจะมีละครที่ให้หนูได้ขี่ม้าจะได้ส่งหนูไปเรียนบ้าง แล้วก็ประจวบเหมาะเจาะพอดีกับละครเรื่องแสนรักที่ว่าบทลานีเป็นลูกเจ้าของคอกม้ามันแปลว่าเราแบบคลุกคลีอยู่กับม้าแล้วก็สัมผัสกับม้ามากก็ดีใจค่ะที่ได้เล่นเรื่องนี้เพราะได้ขี่ม้าด้วยอืม
จะได้เราต้องโปรด้วยนะเพราะว่าเราเป็นลูกเจ้าของ
ใช่ต้องแบบเป็นหลานคือเหมือนเราต้อง smart อะคืออกผายไหล่ผึ่งแล้วก็แบบสั่งม้าได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ต้องมีความคล่องแคล่วหนูคิดว่าอย่างเรื่องเนี้ยสิ่งที่หนูอาจจะต้องดูแลตัวเองเพิ่มก็คือการออกกำลังกายเพื่อให้ร่างกายเหมือนแบบ เขาเรียกว่ากระฉับกระเฉงแล้วก็แข็งแรงขึ้นทนต่อแรงกระแทกของม้าที่แบบขาต้องแข็งแรงนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
เหมือนพอเล่นเรื่องนี้คือได้ท้าทายเราฝีมือในเราทุกด้านด้วยเนาะเพราะอย่างที่บอกว่าดราม่าก็ได้ลงมาเต็มตัวอีก
โอ้ อ่าใช่ค่ะเรื่องนี้น่าจะเป็นดราม่าสุดเลยมั้งตั้งแต่หนูได้เล่นมาทั้งหมดก็จะมีความร่าเริงอยู่แค่ต้นเรื่องเล็กน้อยในความสดใสแต่ว่าหลังจากนี้น่าจะดราม่าหนักมาคนน่าจะได้เห็น part นี้เป็นส่วนใหญ่ค่ะ
ก็ชอบที่จะได้ท้าทายตัวเองใช่ไหม
ชอบหนูรู้สึกว่าสนุกเวลาไปดราม่าแล้วเหมือนแบบพอเราได้เข้าไปอยู่ ในความเศร้าหรือความอะไรอย่างเงี้ยมันพอมันไปแล้วมันได้ไปเลยมันได้ไปอยู่ในโลกของมันเลยค่ะแล้วก็พอได้มาขี่ม้าอีกมันก็เหมือนแบบเราได้มีความสามารถเพิ่มขึ้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราก็สนุกกับมันได้เหมือนมีกิจกรรมเพิ่มเติมค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่หนูชอบก็คือเป็นเรื่องของพีเรียด
อ่า
คือละครเรื่องนี้หนูก็จะได้
อ๋อได้เล่นพิเศษอีกแล้ว
พีเรียดอีกแล้วซึ่งตัวหนูอะโดยส่วนตัวหนูเป็นคนชอบละครพีเรียดเพราะว่าหนูชอบการแต่งตัวทำผมเสื้อผ้าที่มันไม่เหมือนยุคปัจจุบันเพราะหนูรู้สึกว่ามันมีกลิ่นไอหรือว่าความละมุนของยุคนั้นอยู่ที่มันต่างจากปัจจุบันแล้วมันทำให้เรารู้สึกว่าพอเราได้เข้าไปอยู่หนูรู้สึกว่าเราน่าจะเหมือนแบบได้เข้าไปอยู่ในยุคนั้นแล้วมันมีความละมุนอะหนูบอกไม่ถูกเหมือนกันว่าหนูชอบกลิ่นอายแบบว่าพีเรียด
มันมีเสน่ห์บางอย่าง
มันมีเสน่ห์บางอย่างใช่ไหมว่าจะการพูดวิธีการพูดหรือว่าวิธีการที่ชายหญิงจีบกันหรือว่าการแต่งกายหรือว่าทรงผมอย่างเงี้ยค่ะหรือแม้แต่ข้าวของสถานที่หนูรู้สึกว่าแบบมันทำให้เราเหมือนได้ไปอยู่อีกโลกหนึ่งอะโดยที่ในชีวิตประจำวันเราอาจจะไม่ได้กลับเข้าไปอยู่ในยุคต้นรัชกาลที่9แต่นะวันนี้หนูได้เข้าไปอยู่ในยุคนั้นแล้วอะไรเงี้ยมันเหมือนแบบเหมือนหนูนั่ง time machine ไปอะโอเคมันอาจจะเป็นเรื่องสมมุติแต่ว่ามันเหมือนเสมือนจริงมาก
อ่า
ค่ะ
อ่าแล้วตอนนี้เป็นนางเอกช่องสามเต็มตัวแล้วตอนนี้แบบว่าเรียกได้เต็มปากแล้วนะเป็นยังไง
โอ้ ก็เขินๆนิดนึงเวลาใครเรียกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ดีใจที่เหมือนทางผู้ใหญ่ให้โอกาสเราแล้วก็เห็นศักยภาพของเราได้มารับบทนี้หรือว่าได้มาเป็นนางเอกของช่องสามค่ะก็จะตั้งใจทำงานค่ะ <laughs> แล้วก็จะทำหน้าที่นี้ให้ดีที่สุดค่ะ
ไม่ต้องปรับตัวอะไรไหมยังไงไหมแบบเป็นนางเอกอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆ หนูก็ไม่ค่อยปรับอะไรมากนะหนูก็เป็นตัวของหนูเหมือนเดิมนั่นแหละแต่ว่าสิ่งที่อาจจะต้องปรับมากขึ้นเราอาจจะต้องดูแลตัวเองมากขึ้นทั้งเรื่องของผิวพรรณหรือว่าพักผ่อนให้เพียงพอไม่ให้ใต้ตาดำจะได้ไม่เป็นภาระของพี่แต่งหน้า อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ดูแลสุขภาพออกกำลังกายเพื่อให้เหมือนแบบเราหาเสื้อผ้าใส่ง่ายขึ้นถ่ายออกมาดูดีไม่รบกวนแบบว่าพี่ๆทีมงานเบื้องหลังมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วอย่างคำว่านางเอกอะมันทำให้พี่พีกดดันไหมเพราะว่าอย่างตอนนี้คือเป็นนางเอกสามเรื่องแล้วเนาะอะไรเงี้ยรวมถึงดวงใจเทวพรหมอีกอะไรมันทำให้เรากดดันไหมคำนี้
<coughs> อ่า ตอนถ่ายทำเวลาเราถ่ายละครกันนะคะเราก็สนุกเราไม่ได้รู้สึกเลยว่าแบบใครคือรับบทเป็นตัวไหนหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็คือมีความเป็นเพื่อนกันหมดมีความเป็นเพื่อนพ้องเราร่วมแสดงด้วยกันทุกคนเป็นนักแสดงเหมือนกัน แต่ว่าพอละคร on เนี่ยแหละค่ะมันก็ค่อนข้างกดดันนิดนึงกับว่าแบบเฮ้ยคนดูจะชอบไหมคนแบบว่ามาดูกันหรือยังก็จะพยายามชวนทุกคนมาดูละครเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากให้ ทุกคนได้ชื่นชมผลงานทั้งตัวเราแล้วก็พี่ๆนักแสดงคนอื่นๆที่ร่วมเป็นทีมเดียวกันทำผลงานนี้ออกมา
เนาะอยากให้เขาแบบว่าชื่นชอบผลงานที่เราแบบตั้งใจทำออกมาเนาะ
ใช่ค่ะทั้ง แล้วมันเหมือนแบบมันไม่ใช่แค่ผลงานของหนูคนเดียวแต่มันมีทั้งของเบื้องหน้าเบื้องหลังทีมนักแสดงทุกคนพี่ๆทีมงานทุกคนไม่ว่าจะตากล้องทีมไฟอย่างเงี้ยที่ทุกคนเหมือนแบบ สร้างฉากนี้ขึ้นมาแบบคนดูอาจจะดูแค่แบบไม่กี่วิแต่พวกเราทำกันหลายชั่วโมงมากค่ะ
โอเคงั้นให้สุดท้ายพีพีฝากผลงานเนาะทุกเรื่องเลยนะ
ทุกเรื่องเลยโอเค ค่ะก็ตอนนี้นะคะก็มีละคร on air อยู่ก็คือละครรักสุดใจยายตัวแสบค่ะก็ฝากด้วยนะคะ on air ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา1 ทุ่มตรงค่ะทางช่อง3กด33แล้วก็ ละครเรื่องถัดไปก็จะเป็นเรื่องพรหมลิขิตค่ะ on air ช่วงประมาณ2 ทุ่มครึ่งแต่ว่ายังไม่แน่ใจว่า on air ช่วงตอนไหนก็ฝากด้วยนะคะรับบทเป็นแม่ปลางค่ะเป็นลูกคนสุดท้องของ พี่โป๊ปกับพี่เบลล่า
โตมาแล้วสวยนะตอนเด็กแสบมากโตมาแล้วสวย
ตอนเด็กแสบโตมาก็แสบค่ะ <laughs> แล้วก็สวยด้วยนิดนึงเอ๊ะ แล้วก็เรื่องต่อไปก็จะเป็นเรื่องพรชีวันค่ะ เป็นตอนที่ 5 ของซีรีส์ดวงใจเทวพรหมค่ะ รับบทเป็นชีวันค่ะ ก็ฝากด้วยค่ะ แล้วก็ล่าสุดนะคะ ตอนนี้ก็กำลังจะเปิดกล้องเรื่องแสนรักค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ รับบทเป็นราณีค่ะ ขอบคุณค่ะ